โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ชายกลางกับครูกุ๊ก การเป็น Value Investor ที่ดีนั้น นอกจากการเรียนรู้และติดตามภาวะเศรษฐกิจและการเมืองแล้ว เราต้องรู้และเข้าใจกระแสหรือแนวโน้มของสังคมด้วย ว่าที่จริงสังคมนั้นเป็นพลังสำคัญที่สุดในการกำหนดเรื่องของภาวะและระบบเศรษฐกิจและการเมือง ดังนั้นถ้าเราเข้าใจสังคม ก็มีแนวโน้มว่าเราจะสามารถพยากรณ์ทิศทางของเศรษฐกิจและการเมืองได้แม่นยำขึ้น สำหรับผมการติดตามความเคลื่อนไหวทางสังคมที่ให้ภาพชัดเจนที่สุด ก็คือการดูภาพยนตร์ ดูละคร และติดตามข่าวดาราที่เดี๋ยวนี้มีหนังสือพิมพ์วางแผงจำหน่ายทุกวัน เช่นเดียวกับละครที่ออกอากาศวันละหลายเรื่อง แนวโน้มของสังคมที่ผมสังเกตเห็นว่าเปลี่ยนไปมาก นับย้อนหลังไปสัก สี่สิบ ปีก่อนขณะที่ผมยังเป็นวัยรุ่น ก็คือสถานะของผู้คนในสังคม ในสมัยก่อนนั้น สังคมไทยค่อนข้างจะจัดลำดับของคนเป็นชั้นๆตามลำดับที่อาจจะเรียกว่าศักดินา หรือตามตำแหน่งอำนาจที่กำหนดเป็นทางการ โดยคนที่มีฐานะทางสังคมสูง ก็คือคนที่มีอำนาจที่เป็นทางการ หรืออำนาจทางวัฒนธรรมสูง และคนที่อยู่ต่ำก็คือคนที่ไม่มีอำนาจที่เป็นทางการ หรือทางวัฒนธรรมเลย และมีอาชีพที่ไม่ได้สังกัดบริษัทหรือกิจการขนาดใหญ่ ในสมัยนั้น ละครที่ออกอากาศก็มักจะมีพระเอกที่เป็นผู้ดีมีตระกูล ทำงานเป็นข้าราชการ ละครที่ฮิตที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือบ้านทรายทอง ซึ่งพระเอกเป็นชายกลาง เดี๋ยวนี้ละครเปลี่ยนไปมาก พระเอกหรือตัวเอกส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจ หลายๆเรื่องก็เป็นชาวบ้านธรรมดา และละครที่เคยฮิตมากก็คือสูตรเสน่หา ซึ่งเป็นพระเอกครูกุ๊ก เรื่องของชนชั้นในสังคมนั้น ถ้าจะยังมีอยู่ก็เป็นเรื่องว่าใครมีเงินมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นนักธุรกิจหรือเจ้าของกิจการ ซึ่งมักจะมีเงินมาก จึงเป็นคนที่มีสถานะค่อนข้างโดดเด่นในสังคม พูดถึงเรื่องดารา ซึ่งผมหมายรวมถึงนักร้องด้วยนั้น สมัยก่อนดาราเป็นอาชีพเต้นกินรำกิน ซึ่งหมายถึงการเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยในสายตาของสังคม ดังนั้นคนที่เรียนสูงระดับจบปริญญาตรีนั้น มักจะไม่ยอมมาทำอาชีพเป็นดารา เดี๋ยวนี้คนอยากเป็นดารากันทั้งนั้น แม้แต่คนที่เรียนจบจากฮาร์วาร์ด หรือเรียนจบปริญญาเอกจากต่างประเทศ ก็ยังอยากเป็นดารา ดาราที่สมัยก่อนมักจะเป็นลูกชาวบ้านธรรมดานั้น เดี๋ยวนี้จำนวนมากเป็นลูกไฮโซ อาชีพดาราสมัยก่อนนั้นแทบไม่มีเงินเหลือเก็บ ทั้งที่แสดงเป็นสิบหรือร้อยเรื่อง สมัยนี้ดาราหลายคนมีเงินมากเป็นเศรษฐีร้อยล้านบาทก็มี นอกจากเงินแล้ว ดาราเป็นคนที่มีชื่อเสียง และสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับคนที่มาเกี่ยวข้องได้ ดังนั้น ดาราจึงเป็นที่หมายปองของคนหลายๆคน หรือหลายๆกลุ่ม เช่น นักการเมือง หรือกลุ่มนักธุรกิจที่ต้องการคนมาช่วยในการประชาสัมพันธ์งานของตนเอง การหาคู่ครองของดาราสะท้อนภาพของสังคมได้ค่อนข้างชัดเจน ดาราผู้หญิงเดี๋ยวนี้ไม่ชอบคู่ที่เป็นตำรวจ ทหาร หรือข้าราชการอย่างในสมัยก่อน หรือถ้าจะชอบ ผู้ชายก็มักจะเป็นลูกของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ หรือนักการเมืองที่มีเงินมหาศาล ดาราหญิงชื่อดังส่วนใหญ่ชอบนักธุรกิจหรือลูกเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ หรือดาราชื่อดังด้วยกัน ว่าที่จริง สมัยนี้ดาราหญิงนั้นแข่งขันหรือวัดกันว่าใครจะมีแฟนหรือมีคู่ที่รวยกว่ากัน เพราะการมีแฟนที่รวยจะทำให้ดารามีสถานะหรือรักษาสถานะที่โดดเด่นในสังคมได้ยาวนาน การมีแฟนจนหรือไม่รวยนั้นจะทำให้รู้สึกน้อยหน้าเพื่อนฝูง ทั้งหมดนั้นแตกต่างกับดาราสมัยก่อนอย่างสิ้นเชิง เพราะดาราสมัยก่อนนั้นแทบไม่มีโอกาสมีคู่ที่มีฐานะเป็นเศรษฐี ว่าที่จริง ดาราสมัยก่อนนั้นไม่กล้าแม้แต่จะบอกว่าตนมีคู่แล้ว เนื่องจากกลัวว่าผู้คนจะไม่ดูหนังที่ตนเองเล่น ถ้ารู้ว่ามีคู่แล้ว ดาราแต่งงานหรือเป็นคู่กับเศรษฐีหรือไฮโซนั้น แม้ว่าในสังคมดูเหมือนจะมองว่าดารายังเป็นเบี้ยล่าง เห็นได้จากการที่ต้องได้รับการ Approve หรือได้รับการยอมรับว่าจากว่าที่แม่สามี แต่ไม่เคยมีข่าวว่าว่าที่ลูกเขยที่ร่ำรวยได้รับการอนุมัติจากว่าที่แม่ยายแล้ว แต่ดาราเองนั้นเดี๋ยวนี้ก็ไม่แคร์เหนือสิ่งอื่นใด คนในสังคมไม่ค่อยสนับสนุนผู้ดีเก่าที่อาจจะแสดงอาการเหยียดดารา ตรงกันข้าม ดารานั้นมีทั้งชื่อเสียง เงิน และด้วยอิทธิพลของสื่อที่รวดเร็วกว้างขวางในปัจจุบัน ดารากำลังจะกลายเป็นไฮโซเหมือนอย่างที่พวกเขาเป็นในต่างประเทศ ผมเขียนมายืดยาวเกี่ยวกับเรื่องของหนังและดารา ดูเหมือนว่าจะไม่เกี่ยวกับอะไรกับเศรษฐกิจและการเมือง และถ้าดูเรื่องของสังคมก็เป็นสังคมของดาราไม่เกี่ยวอะไรกับสังคมทั่วไป โดยไม่ต้องพูดถึงหุ้น แต่ผมคิดว่าเรื่องของดารานั้นเป็นภาพสะท้อนของสังคมส่วนรวม เป็นเรื่องของความเชื่อและความนึกคิดของคนทั่วไปที่แสดงออกผ่านดารา ภาพยนตร์หรือละคร และสิ่งที่ผมสรุปจากการดูพัฒนาการของวงการนี้ ผมเห็นว่าสังคมไทยนั้นกำลังปรับเปลี่ยนไปตามอย่างตะวันตกอย่างไม่อาจหวนกลับได้ นั่นคือสังคมไทยกำลังถอยห่างจาก Establishment หรือการกำหนดมาตรฐานประจำชาติ กลุ่มคนที่มีอำนาจหรือมีอิทธิพลที่เป็นทางการ ประชาชนทั่วไปมีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น และแสดงออกในสังคมของตนเอง พวกเขาไม่แคร์ว่าใครจะอยู่ชั้นไหน ในสังคมเก่าสมัยก่อน สิ่งที่เขาสนใจและแสวงหาก็คือ ใครมีเงินมากกว่า พูดง่ายๆ เงินเป็นตัววัดความสำเร็จ เงินเป็นสิ่งที่คนแสวงหา ถ้าจะพูดว่าสังคมไทยนั้นเป็นสังคมของทุนนิยมเต็มที่ก็ไม่น่าจะผิด อย่างน้อยก็ในด้านของสังคมและเศรษฐกิจ และแม้ว่าอาจจะมีพลังบางอย่างจากคนบางกลุ่มที่พยายามขัดขวางกระบวนการนี้ผ่านทางการเมือง มันก็จะไม่มีทางสำเร็จ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ ผมเองมักจะถูกถามว่าถ้ามีกฎหมายหรือมีการเปลี่ยนแปลง ทางการเมืองที่ทำให้การทำธุรกิจของบริษัทที่เราลงทุนอยู่ประสบอุปสรรคอย่างแรง เราจะทำอย่างไร คำตอบของผมคือ ถ้าสิ่งที่บริษัทเราทำนั้นมีประโยชน์และคนต้องการ กฎหมายนั้นย่อมไม่สามารถขวางได้ โดยนัยยะก็คือมันไม่น่าจะเกิดได้ หรือถ้าเกิดได้ก็ต้องมีทางแก้ ชีวิตประชาชนนั้นเหมือนกับชีวิตของดารา ถึงวันนี้พวกเขากำหนดแนวทางชีวิตของเขาได้ แม้ว่าจะมีคนหรือกฎเกณฑ์ที่คอยขัดขวาง หรือบอกว่าห้ามทำ ดังนั้นถ้าประชาชนบอกว่าเขาต้องการใช้สินค้าของบริษัทเรา และเขาพร้อมที่จะจ่ายเงิน อย่ากลัวว่าจะถูกขัดขวางโดยนักการเมือง อย่างมากต้นทุนของบริษัทก็จะเพิ่มขึ้นบ้างเท่านั้น ในโลกของทุนนิยมนั้น เงินเป็นคะแนนโหวตที่ตัดสินเสมอ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร